สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ความลึกลับ ความลับในใจ ที่เขาซ่อนไว้ คนที่เคยกลั่นแกล้งรังแกคุณ คนที่เคยด้อยค่าคุณ คนที่เคยกลั่นแกล้ง ด้อยค่าคุณ เขามีความลับอะไรในใจ คนที่เคยกลั่นแกล้งด้อยค่าคุณเขามีความลับอะไรในใจ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกมาก็ โอ้ โหด โอ้โห มีแต่ไพ่แบบหนักหนาสาหัสอะคนที่เคยกลั่นแกล้ง บูลลี่ด้อยค่าคุณเนี่ย เขามีความลับอะไรในใจ คนคนนี้ เขาตกต่ำในชีวิตแบบขั้นสุดๆเลยอะ เหมือนกับว่า ถ้าเทียบกับคุณนี่คนละเรื่องอะ เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยยังสามารถทำงานเก็บเงินได้ แต่คนคนนี้ เขามีวิกฤตชีวิตอะ สถานการณ์ คนคนนี้เขามีวิกฤตในชีวิต เขามีวิกฤตในชีวิต สอบตกอกหักโดนไล่ออก เขาเอาตัวเองอะมาเปรียบเทียบกับคุณ เขาเอาตัวของเขาเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคุณนะ ว่า คุณเนี่ย ทำงานในเมืองใหญ่ คุณเป็นคนที่ทำงานในเมืองใหญ่แล้วคุณนะเก็บเงินได้ แต่ตัวเขาเนี่ย ประสบอุปสรรคมากมายอยู่ในสภาพที่แบบ สุดจะทนฝืนน่ะ สอบตกอกหัก เจ๊งเลิกกิจการ หมดที่พึ่ง ชีวิตเนี่ยมีแต่ความ เดือดร้อน ก็คือเรื่องของเรื่องอ่ะ คือคุณอ่ะ มีตังเขาไม่มีตัง การที่คุณถูกคนคนนี้ กลั่นแกล้ง บูลลี่ เหตุผลหลักๆเลยอ่ะ มันเป็นเพราะว่าคุณอ่ะ รวยกว่า คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอ่ะ แต่คนคนนี้ ผิดหวังในความรัก โดนไล่ออกจากงาน อันนี้คือต้องย้ายที่อยู่ เขามองว่าตัวเองอ่ะ ฉลาดกว่าคุณนะ คนคนนี้เหมือนเขามองตัวเองอ่ะว่าเป็น magician เขามองว่าเขาอ่ะฉลาดกว่าคุณ แต่พอเขาพินิจดูดีๆแล้วอ่ะ ไม่ใช่แค่ว่าคุณฉลาดกว่านะ คุณสวยกว่าด้วย คือคุณน่ะ เป็น High Priestess ไงคือคุณน่ะ ฉลาดด้วยแล้วคุณหน้าตาดีกว่าด้วย เพราะว่า High Priestess เนี่ย ไม่ได้ฉลาดน้อยกว่า Magician High Priestess เนี่ยคือฉลาดแบบทางด้านภูมิปัญญาทางธรรม แต่ Magician เนี่ยจะเก่งทางด้านวิทยาศาสตร์ หรือเป็นคนที่แบบ ตอแหลเก่ง มันตอแหลเก่งเว้ย แล้ว เขามีความรู้สึกว่า คุณสวยกว่า คุณรวยกว่า คุณหากินเก่งกว่า คุณทำงานเก่งกว่า แล้วตัวคนคนนี้จริงๆ เขาเป็นคนที่เจ้าชู้แล้วก็มีปัญหาเรื่องความรัก สิ่งที่ไพ่มันพยายามจะบอกอ่ะ ไพ่บอกว่า คนคนนี้อิจฉาที่คุณรวยกว่า การที่คุณถูกเขากลั่นแกล้งบูลลี่เนี่ย การที่ตัวคุณน่ะถูกคนคนนี้กลั่นแกล้งบูลลี่ อะไรก็ตามเนี่ย เหตุผลหลักๆเลยอ่ะ มันมาจากความที่ว่า คุณน่ะ มีตังค์สวย หาเงินก้อนได้ เขากลับมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีปัญหาชีวิตน้อยกว่าเขานะ เหมือนคุณก็มีปัญหาชีวิตเหมือนกันน่ะแต่ถ้าเทียบกับเขาเนี่ย เหมือนคุณล้มบนฟูก มันเป็นอารมณ์แบบประมาณว่า คุณสวยกว่าเขาเยอะอะ ถ้าให้พูดถึงรูปร่างหน้าตานะคุณหน้าตาสวย มีเสน่ห์ ทำงานเก่งกว่าด้วยคนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะแล้วมักจะผิดหวังในความรักบ่อยๆส่วนตัวคุณเนี่ยก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งอ่ะ ก็มีสมหวังบ้างผิดหวังบ้างแต่หลักๆเลยคนคนนี้เขาไม่ชอบคุณก็เพราะว่า คุณรวยกว่า คนคนนี้เขาไม่ชอบคุณก็เพราะว่าคุณนะดันรวยกว่าเขาทีนี้เรามาดูขยายนะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนราศีสิงห์ ราศีกัน นะแล้วก็เป็นราศีธนูได้ ราศีธนู ราศีเมถุนราศีกัน ราศีสิงห์ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย คนคนนี้ เขาเป็นคนที่ไม่จริงใจอะไรกับใครอยู่แล้วอะนะ เขาเป็นเหมือนพวกนกสองหัว แล้วก็ เขาเป็นคนที่มีอาการไบโพล่าด้วยนะ คนคนนี้เหมือนเขาเป็นคนที่ มีอาการ โรคจิต ป่วยทางจิต เป็นโรคสองบุคลิก คนที่ป่วยทางจิตเนี่ย บางทีอ่ะตัวเขาเองเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นอ่ะ คนคนนี้เขามีอาการป่วยทางจิตแล้วเขา แบบเป็นคนที่ขี้อิจฉารุนแรงมากนะ พลังงานจากไพ่อ่ะบอกเลยว่า คนคนนี้ เขาอ่ะมีความอิจฉาริษยาคุณแบบ รุนแรงมาก โคตรจะรุนแรงเลยอ่ะ แล้วก็เหมือนเขาเป็นคนที่ สองบุคลิกอ่ะ แบบเด่นชัดเลยแหละว่าสองบุคลิก มากอ่ะ เนี่ย คนสองหน้าเนี่ย หัวล่าง เหมือนกับว่า เวลาเขาหันด้านดีเข้าหาคุณน่ะ คุณก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดีนะ แต่คนคนนี้เขามีด้านชั่วร้ายในใจเยอะ เขาก็เป็นคนที่เหมือนนกสองหัว คนคนนี้เขาต้องการที่จะมีอิสระทางด้าน การเงิน เขาต้องการที่จะมีบ้านของตัวเอง มีอิสระทางด้านการเงิน เขาเป็นคนที่นกสองหัวไม่จริงใจกับใคร แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความอิจฉาริษยาอย่างรุนแรงมาก เป็นคนที่ขี้อิจฉาอย่างรุนแรงมาก แล้วเหมือนเขาจะแบบมีอาการทางจิต เป็นคนสองบุคลิก คนคนนี้เป็นราศีธนู ราศีเมถุน ราศีเนี่ย ราศีธนู ราศีกันเนี่ยได้ ไพ่บอกว่า เขาสัมผัสได้ว่าคุณเนี่ย เหนือชั้นกว่าเขาในหลายๆเรื่องอ่ะ เขาเคยคิดว่าตัวเขาอ่ะฉลาดกว่าคุณนะ คนคนนี้เคยคิดว่า ตัวเขาอ่ะฉลาดกว่าคุณ แต่พอเขาพิจารณาดูดีๆแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาทางธรรมเนี่ยสูงมาก แล้วคุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาชอบช่วยเหลือคุณ เป็นคนคือเหมือนคุณน่ะมีจิตใจเมตตาที่ช่วยเหลือคน สูง ประกอบกับว่าเขารู้สึกได้อะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์เหมือนนางพญาผึ้งอะแล้วคุณได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตัวคุณน่ะอยู่สูงกว่าเขาเยอะแบบความเหนือชั้นความแบบ ประมาณว่าคือคุณน่ะ นำหน้าเขาไปแล้วอะ เหมือนตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะผลการเรียนน่ะพอๆกัน แต่พอโตขึ้นเนี่ยเหมือนคุณน่ะก้าวล้ำนำหน้า ตัวคุณเนี่ยมีความก้าวล้ำนำหน้าเขาไปเยอะ เขาเห็นนะว่าคุณเนี่ยมีความก้าวหน้าในตัวเองอะเยอะ แต่บนพื้นฐานแล้วคนคนนี้มันเป็นคนที่ ขี้ฉารุนแรงอะ เขาเป็นคนที่มีนิสัยขี้อิจฉาแบบรุนแรงอะ คือคุณอะไปคบคนขี้อิจฉาโรคจิตเป็นเพื่อน เมื่อคุณไปคบคนขี้อิจฉาโรคจิตเป็นเพื่อนเนี่ย สิ่งที่ตามมาเนี่ยมันก็เลยเป็นแบบนี้ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้คบ กัลยาณมิตร พระพุทธเจ้าท่านสอนนะให้คบกัลยาณมิตร แต่สิ่งที่คุณเป็นน่ะ นั่นก็คือคุณน่ะ ไม่เลือกคบเพื่อน คุณไปคบคนที่ขี้อิจฉาแล้วก็มีอาการทางจิตเอง คนคนนี้เหมือนเขาอยากจะคืนดีกับคุณนะ แต่ว่าในจิตใจของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา เหมือนภูเขาไฟที่ กำลังจะระเบิดเป็นโวลคาโนอ่ะ แบบ เขาอยากจะคืนดีอ่ะคุณอ่ะ เนี่ย Peace Maker เนี่ย คือแบบอยากให้แบบ คือตัวเขาเนี่ยอยากจะคืนดีอ่ะคุณนะ อยากให้แบบว่าจบแบบสวยๆอ่ะ เขาอยากจะคืนดีอ่ะคุณอ่ะ แต่ว่าสันดานคนมันไม่เปลี่ยนอ่ะ เขาอยากจะคืนดีกับคุณอ่ะ แต่ในจิตใจของเขาเนี่ยมันมีแต่ความอิจฉาริษยา เนี่ยได้ไพ่นักรบอียิปต์โบราณ ไพ่ใบนี้คือสงครามนะ เขาอยากจะคืนดีกับคุณ แต่ลึกๆในใจเขาเนี่ยร้อนระอุแล้วก็พร้อมจะทำสงครามกับคุณ เหมือนแบบต่อหน้าพูดดีอ่ะ คือเวลาคุยกับคุณเขาก็พูดดีไปงั้นนั่นแหละ แต่ลึกๆอ่ะมันไม่ใช่ เนี่ยได้ไพ่ ปืนใหญ่ สถานการณ์ตอนนี้ของเขาอะไม่ค่อยดี สถานการณ์ของเขาตอนนี้ไม่ค่อยดี โอ I'm cyanide มาแล้วเนี่ย ยาพิษเนี่ย poison ยาพิษ สถานการณ์ของเขาไม่ค่อยดี คนคนนี้เป็นบุคคลอันตรายนะ เป็น toxic อ่ะเขาเรียกว่าคนที่เป็นบุคคลอันตรายเนี่ยเขาจะเรียกว่าพวก toxic พวก toxic ก็คือพวกที่เป็นอันตรายกับคนรอบข้าง ไอ้พวก toxic เนี่ยมันก็จะเป็นพวกที่แบบ I'm cyanide อ่ะเพื่อนรักฆาตกรอ่ะเนี่ย คนคนนี้เป็นฆาตกรนะ เขาสามารถที่จะทำร้ายคุณเพื่อให้ตัวเองอ่ะรู้สึกดี เพราะคนคนนี้เขามีอาการทางจิต เขาสามารถที่จะทำร้ายคุณเพื่อให้ตัวเขาอ่ะ รู้สึกดีอ่ะรู้สึกดีกับตัวเองเมื่อได้ทำร้ายคนอื่น ได้ไพ่ Secret Agenda หมายความว่า กับบุคคลคนนี้นะ คุณควรจะอยู่ให้ห่างอะไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณควรสนใจลูกของตัวเองจะดีกว่า คุณน่ะควรให้ความสนใจอะลูกของตัวเอง และไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เลี้ยงควายปลูกข้าว Secret Agenda เนี่ยหมายความว่าเมื่อคุณรู้ว่าคนคนนี้เป็นตัวอันตรายคุณต้องหุบปาก อย่าเอาเรื่องของมันไปพูดอ่ะ อีเนี่ยตัวขี้นินทาเลยบอกให้ คุณอย่าเอาเรื่องของบุคคลคนนี้ไปเล่าให้ใครฟังอ่ะเนี่ยให้ Secret น่ะ ให้ใช้คำว่า คนคนนี้เป็นบุคคลอันตราย เหมือนคุณน่ะ อยู่ในจุดที่สะอาดแล้วอ่ะอย่าเอานิ้วอ่ะไปจิ้มขี้ เนี่ย I'm cyanide ชัดๆเลยเนี่ย poison ยาพิษ คนคนนี้ เป็นยาพิษ คุณควรสนใจลูกของตัวเอง คุณควรสนใจลูกของตัวเองเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตั้งใจทำงานจะดีกว่า อย่าเอาเรื่องของคนคนนี้ไปเล่าให้ใครฟังเพราะคนคนนี้มันเหมือนยาพิษ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ